สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ อ่าสวัสดีกับบรรยากาศสายๆเนาะ อ่าวันนี้อยู่กันครบทุกเชือกนะคะ คุณพ่อควานยังไม่ได้พาลงไปวังทะลุ เดี๋ยวอีกสักพักคุณพ่อก็จะพาคุณแม่บ่อเงิน อ่าแล้วก็พี่บ่อทองลงไปวังทะลุนะคะ ตอนนี้รอควาน อ่าของพี่บ่อทองก่อนเนาะรอพี่ปาล์มก่อน แต่ว่าคุณยายก็อยู่ที่หลักเดิมตรงนี้แหละค่ะ หลักคุณยายก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายไม่ได้เปลี่ยนหลักไปไหน คุณยายจะอยู่ที่หลักเดิมตลอดนะคะ นี้คุณแม่ได้ต้นกล้วยนะคะ ไปขอเขามาได้ต้นกล้วยกับ ทางมะพร้าวนะคะเนี่ยนะคะ ไปขอเขามาก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะ สุดความสามารถของคุณแม่กับพ่อควานนะคะ ไปช่วยกันตัดมา เอาไว้ให้เขากินเนาะช่วงเย็น แต่คุณยายนี่กินทั้งวันนะคะเพราะว่าคุณยายอยู่ที่หลักเดิมเนาะคุณยายก็ จะกินทั้งวันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าพี่บ่อทองและคุณแม่บ่อเงินจะไปกินอยู่ที่วังทะลุนะคะ ช่วงกลางวัน พอตอนเย็น ทั้งสองเชือกก็จะกลับมาอยู่ที่หลักเดิมนะคะ บรรยากาศสายๆเลยนะคะเก้าโมง ของคุณยายจะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนหลักไปไหนเนาะคุณยายจะอยู่ที่หลักเดิมตลอด อ๋อนานๆได้กินต้นกล้วยนะคะ คุณยาย เจ้าของที่ใจดีนะคะ ให้ตัดฟรีเลย คุณแม่ก็ขอบพระคุณในน้ำใจนะคะ คุณยายจะดูซุบๆหน่อย ท้องแฟบๆนะคะ คุณยาย กินไม่อิ่มมั้งสงสัยคุณยายจะกินไม่อิ่มเนาะ ฟันก็ไม่ค่อยดีดูนะนะคะ กว่าจะกินกว่าจะเคี้ยวแต่ละคำแต่ละครั้ง ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะคะ คุณยายของเรา กินเหนื่อยๆเนิบๆนานๆช้าๆนะคะ คุณยาย นี่นะคะเป็นอาหารที่เราเอามาป้อนให้เขา ทางมะพร้าวคุณพ่อก็เอามาให้แล้วเชือกละสอง สองก้านนะคะ ทางมะพร้าว คุณแม่ก็เก็บที่หลับปัดที่นอนให้เขาเรียบร้อยนะคะ ช่วงเช้าต้องเก็บตอนเย็นก็จะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของคุณยายเนี่ย พี่บัวทองนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ สวัสดีค่ะคุณสวย พี่บัวทองคนสวยของเรานะคะ ว่าไงคะคนสวย อ่า บ่ปัดจนในนึงแหม เดี๋ยวขี้ไม่ออกหรอก นะคะคุณแม่ ยืนกินสบายใจเฉิบเลยนะคะ คุณแม่บอกเงินของเรา ความฉลาดของแต่ละเชือกนะคะ นางก็จะปอกเปลือกนอกออกนะคะ ต้นกล้วยนางก็จะกิน อ่า ลำต้นข้างในนะคะ ดูนะคะ ฉลาดมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางบ่อเงิน Family นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ ให้ผ่านวิกฤต อ่า โควิดรอบสองไปเนาะ คุณยายก็จะอยู่โดดเดี่ยวแล้วนะคะ เนี่ย พ่อควานก็จะพาพี่บ่อทองกับคุณแม่บ่อเงิน อ่า ลงไปที่วังทะลุ คุณยายก็จะอยู่กับ พลายคำแล้วก็ อ่า สีสีดอภูพานนะคะ อยู่ตรงนี้กลางวันจะมีอยู่สามเชือก อร่อยไหมคะคุณยายดูท่าเคี้ยว เสียงน่าจะอร่อยเนาะ อ่า ตอนนี้พี่บ่อทองกับคุณแม่บ่อเงินก็เดินทางไปแล้วนะคะ อ่า จะเหลือคุณยายค่ะของเรานะคะ นะคะ ไปแล้วสองแม่ลูกตามไปแล้ว ไปที่วังทะลุนะคะ พี่บ่อเงิน เออพี่คุณแม่บ่อเงินแล้วก็พี่บ่อทองนะคะ ทางนี้ก็ นี่นะคะ พลายภูพาน เอ๊ะคุณแม่ อ่า ให้ทางมะพร้าวเนี่ยเงียบเลยนะคะ ไม่มีทรงมีเสียงเลยนะคะ คุณยายก็จะอยู่กับเนี่ยพลายภูพาน แล้วก็ ทางนั้นก็พลายคำนะคะ คุณแม่ก็โยนทางมะพร้าวให้แต่ละเชือกนะคะ แบ่งกันกินเนาะ อยู่อยู่ด้วยกันอยู่รวมกัน มีอาหารแล้วก็แบ่งปันเขา ให้เขาได้กินด้วยเนาะสงสารเขา ถ้าเราจะโยนแต่ของเราก็เหมือนเขาจะยืนอืมทางนี้ก็หิวเหมือนกันนะทำไมไม่ให้กินด้วย คุณแม่ก็เออเนี่ยนะคะให้กินทุกๆเชือกเนาะอยู่ด้วยกัน นะพลายคำพลายคำนี่จะสงบเสงี่ยมนะคะไม่ส่งเสียงให้กินไม่ให้กินก็ไม่มีเสียงนะคะ ไม่เหมือนกับภูพานนะครับเนี่ยครับภูพาน ได้กินแล้วโหดูดูนะคะ มีความสุขกับการได้กินนะคะ พลายภูพาน ก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณยายนะคะ บริเวณเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะกับคุณยาย ก็จะอยู่ตรงนี้สามเชือกด้วยกันนะคะกลางวัน แต่ตอนเย็น คุณแม่ก็จะกลับมาที่หลักเดิมกับพี่บ่อทองนะคะ กินเหนื่อยๆเนิบๆเนาะคุณยายของเรานะคะ ดู ดูพลายภูพานนะคะได้กินแล้วแพรวๆเลยนะพ่อหนุ่ม ไม่ส่งส่งไม่ส่งเสียงเลยนะคะได้กินแล้วเงียบ เจ้านี้นะคะ อ้าว มีช้างอีกเชือกนะคะกำลังจะเดินทางลงไปวังทะลุนะคะ แต่คุณแม่ไปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นางเดินคนเดียวนางเหมือนจะเสียวๆนะคะก็เลยส่งเสียงร้องคำรามค่ะ เป็นพัง น้ำเพชรนะคะไปเชือกเดียวนะคะเมื่อกี้นะคะเสียงนางร้องนะคะ นางไม่มีเพื่อนเดินนะคะเพราะว่าคุณแม่บอกเงินกับพี่บ่อทองไปก่อนหน้านี้ไปสักพักน่าจะอ่าเดินเดินตามกันทันนะคะ นะคะพ่อหนุ่มรูปหล่อ กินกินสบายใจเฉิบเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้พวกเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบอกเงิน Family ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ